ชาววันจันทร์ต้องฟังคลิปนี้ค่ะ เพราะไม่งั้นนะคุณอาจจะพลาดเรื่องราวดีๆก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปแรนดอมค่ะ คุณจะเปิดมาดูคลิปนี้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็มีผลตั้งแต่วันแรกที่คุณเปิดไพ่ดูไพ่นะคะ จนถึงประมาณหนึ่งเดือนค่ะ จะพูดถึงในเรื่องของการเงิน การงาน แล้วก็ความรักในทุกสถานะเลยกับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต คนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยมาดูพลังงานมาดู energy ของคุณกันก่อนดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคนละพันวัน <laughs> เดี๋ยวลิ้นพันกัน เอาใหม่สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ พลังงานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว เอาเป็นว่าอยากได้อะไรอ่ะมันจะเข้ามาอยู่ในกำมือคุณ เขาเรียกได้ว่าเหมือนกับโลกอ่ะเหมือนกับพลังงานของโลกใบนี้เขาพร้อมที่จะเสิร์ฟคุณอ่ะ เพียงแต่ตัวคุณเองอ่ะก็ต้องทำตัวเองอ่ะให้เป็นคนที่คู่ควรรับพลังงานเหล่านี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณค่อนข้างโดดเด่นมากในช่วงตั้งแต่วันแรกที่คุณได้มาเจอคลิปนี้นะตั้งแต่วันแรกที่คุณเปิดไพ่เนี่ย ณัฐคิดว่าโดดเด่นในเรื่องของงานด้วย ในเรื่องของความรักด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการบริหารจัดการการใช้ชีวิตของคุณด้วย ถือว่าเปิดมาค่อนข้างดี พลังงาน energy ของคุณนะก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยอ่ะ คือถ้าเป็นภาษาจีนนะเขาจะเรียกว่าแบบอ่าถ้าเป็นภาษาจีนแบบที่ทุกคนเคยได้ยินก็คือเป็น feel ของฮกลกซิ่วเลยเลยแบบประมาณเนี้ยนะคะ คือค่อนข้างที่จะ เอ่อคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณนะเขาพร้อมที่จะตามใจคุณนะ คือมันเหมือนกับว่าเขาทำอะไรได้ดั่งใจคุณไปหมดเลยอ่ะ อาจจะเป็นคนรักก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นบริวาร เป็นลูกน้อง เป็นเพื่อน เป็นคนใกล้ตัวที่เขาพร้อมที่จะฟังในสิ่งที่คุณพูดอะค่ะ เพราะอะไร เพราะสิ่ง เพราะอ่าพฤติกรรมต่างๆที่คุณทำมามันดูน่าเชื่อถือ มันดูโอเค คุณทำแล้วมันดีอะ เขาก็เลยแบบ เออ มันเชื่อถือ มันไว้ใจอะค่ะ เป็นฟีลนี้เลย อ่ะ เรียกได้ว่าสามใบแรกเปิดมาพลังงาน energy อะ เหมือนกับคนที่ ทำอะไรอะ แล้วคนค่อนข้างที่จะเชื่อ หรือว่าพูดอะไรแล้วอะคนค่อนข้างที่จะเชื่อ มันมาจากพฤติกรรมของคุณนะคะ จาก พฤติกรรมของคุณที่ผ่านมาว่า เออ คุณทำสิ่งเนี้ย แล้วมันได้ผลตอบแทนอะไรบางอย่าง หรือว่ามันได้ ได้ ผลลัพธ์อะไรบางอย่างที่มันดีอ่ะ เขาก็เลยเลือกที่จะเชื่อคุณแล้วก็ทำตามคุณแบบไม่มีเงื่อนไข อืม เรามาดูในเรื่องของการเงินกันค่ะ แล้วก็พลังงานการเงินของคุณก็ดีนะ จากไพ่สามใบแรกนะคะ ทีนี้เรามาเปิดเรื่องของการเงินโดยเฉพาะแบบเจาะจงกัน การเงินของคุณเนี่ยคือนัทรู้สึกว่าสบายๆเลยคือคุณหาเงินมาได้แต่คุณก็ใช้เก่งเหมือนกันนะคะดังนั้นให้เราระมัดระวังการใช้จ่ายด้วย คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนใจดีด้วยความที่เนื้อแท้เป็นชาววันจันทร์อยู่แล้วเป็นคนใจดีมีเมตตานะคะแล้วก็เป็นคนรักสัตว์ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้สามารถทำบุญกับอ่ากับกับสัตว์ได้นะคะก็จะดีอย่างเช่นมูลนิธิหมาแมวหรืออะไรต่างๆนานานะคะก็ได้เหมือนกัน การเงินของคุณนะคุณอาจจะต้องมีรายจ่ายเล็กๆน้อยๆคือเป็นสิ่งที่คุณยอมจ่ายหรือว่าเป็นสิ่งที่คุณอยากที่จะให้หรือว่า ซัพพอร์ตกับคนใกล้ตัวกับบริวารหรือว่ากับลูกน้องหรือว่ากับคนที่มีสถานะด้อยกว่าคุณอาจจะเป็นน้องชายน้องสาวหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็ได้เหมือนกันนะคะถือว่าดีนะการเงินไม่ได้มีปัญหาอะไรทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานค่ะ การงานได้พระแม่สุรสวตีขึ้นมานะคะคุณสามารถขอพรอธิษฐานกับท่านได้พระแม่สุรสวตีอ่ะเป็นพระแม่ของเป็นเป็นอ่าเป็นเทพที่เกี่ยวข้องกับความฉลาดการมีสติปัญญาแล้วก็การอ่อมน้อมถ่อมตนแล้วก็ความสุนทรีโอ้คือมันครบไปหมดเลยคนวันจันทร์คือถ้าเกิดว่าคิดดูดิถ้าเกิดคนวันจันทร์เปิดข้ามไปอ่ะ ก็คือจะไม่ได้รับพลังงานเหล่านี้คือคือไม่ใช่ไม่ได้รับหรอกคือคุณก็จะไม่รู้ว่าโอเคช่วงเนี้ยดวงคุณมันมันดีนะก็คือจะทำอะไรก็ให้รีบทำอะไรแบบนี้ค่ะมันคือไกด์ไลน์อะเนาะ ไพ่ใบนี้คือพระแม่สุรสวัสดีนะคะ คือช่วงเนี้ยคุณอาจจะได้เรียนรู้หรือว่าได้พัฒนาทักษะอะไรบางอย่างในเรื่องของสิ่งที่คุณทำก็ได้ในเรื่องของการงานเพื่อที่จะต่อยอดไปในลักษณะของการเงินก็ได้เหมือนกันนะคะจากไพ่ใบแรกอ่ะมันเป็นสิ่งที่คุณอ่ะต้องแบบเรียนรู้ต้องอาศัยประสบการณ์ต้องอาศัย เขาเรียกว่าการคลุกคลีกับมันอ่ะเพื่อที่จะทำสิ่งเนี้ยขึ้นมาตัวอย่างเช่นนะคะคุณไปเรียนทำขนมอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเรียนปุ๊บออกมาเปิดร้านทำเลยมันไม่ใช่มันก็ต้องผ่านการฝึกฝนให้มันช่ำชองให้มันเชี่ยวชาญคิดสูตรของตัวเองมีความโดดเด่นของร้านเราหรืออะไรแบบนี้ค่ะมันจะเป็นแบบเนี้ยมันจะเป็น feel เนี้ยเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้นะคะในเรื่องของการทำงานหรือบางคนที่ทำงานบริษัทเนาะก็อาจจะเป็น feel ของการเก็บเกี่ยวประสบการณ์หรืออะไรต่างๆนานาก็ได้และถึงแม้ว่าภายนอกของคุณนะคะดูจะเป็นคนเรียบร้อยอ่อนหวานอ่อนโยนนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วภายในของคุณนะคะมี sex appeal ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียว เขาเรียกว่าเป็นคนที่มั่นใจจากภายในถือว่าดีมากๆนะคะแต่ว่านิดนึงค่ะตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่ sensitive มากพอสมควรซึ่งเป็นเรื่องปกติของชาววันจันทร์อยู่แล้วพระจันทร์ขึ้นพระจันทร์ลงน้ำขึ้นน้ำลงอ่ะมันเป็นสิ่งที่มีผลกับความรู้สึกของคุณมากพอสมควรบางทีอะค่ะการที่คุณแค่ดูซีรีส์หรือหรือว่าดูมิวสิกวิดีโออะไรบางอย่างที่มันเศร้าอ่ะคุณก็ร้องไห้ได้แล้วช่วงนี้คุณอาจจะคิดถึงคนเก่าหรือว่าเรื่องราวเก่าๆนะคะ ขึ้นมาก็ได้นะคะอ่ะโอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันค่ะ เริ่มต้นจากคนโสด หือ ต้องบอกเลยว่าสำหรับ คนโสดเนี่ย คือณัฐคิดว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะที่จะเหมือนกับมีใครเข้ามานะคะ เพราะว่า อาจจะเข็ดกับความรักครั้งเก่า มันจบไม่สวย หรือว่ามันสร้างบาดแผล หรือว่ามันอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าฉันยังไม่สามารถ move on จาก จากเหตุการณ์จากความรู้สึกเนี้ย บางทีอะ move on จากคนแล้วนะ แต่ไม่สามารถ move on จากความรู้สึก ได้ ดังนั้นอาจจะต้องใช้เวลามากกว่านี้ แต่ไพ่ใบสุดท้ายอะมันค่อนข้างดีนะคะ ตรงที่ว่าจริงๆแล้วว่าคุณสามารถจัดการกับไอ้สภาวะจิตใจข้างในของคุณได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำมันจริงๆ เปิดไพ่เพิ่มหนึ่งใบค่ะ อืม แล้วก็ คือ อย่างที่บอกว่าโดดเด่นในเรื่องของความรักนะ นัทจะบอกว่าถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาในช่วงนี้ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตามใจคุณมากพอสมควรเลยนะคะ จากไพ่ใบนี้ แล้วก็ได้ไพ่พระแม่รัศมีขึ้นมาด้วย พระแม่สุรสวตี พระแม่รัศมี แสดงว่าคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้หรือเจอคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นสายเทพฮินดูอะค่ะ คือหมายความว่าบูชาพระแม่รัศมีอยู่แล้ว พระแม่สุรสวตีอยู่แล้วแบบนี้ค่ะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็สามารถขอพรในเรื่องของความรักได้ อ่ะพระพิฆเนศได้ด้วยนะ ต่อมาค่ะ เรามาดู เออเดี๋ยวจบหรือยังแป๊บหนึ่ง <laughs> สำหรับคนโสดนะคะ คือว่าคือช่วงนี้พยายามพยายามลบพลังงานเก่า พลังงานเดิมความรู้สึกเดิมๆออกไป แล้วมันจะมีคนที่เข้ามา แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดีด้วย แล้วเวลาเข้ามาเข้ามาพร้อมกันทีเดียวสองคนนะ ต่อมาค่ะ เรามาดูคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็เสน่ห์แรงเหลือเกินนะคะสำหรับคนวันจันทร์ คือบริหารเสน่ห์เก่งมากนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณอาจจะมีคนคุยสักประมาณสองคนก็ได้ ไม่ใช่ คือไม่ใช่แค่คนเดียวนะคะ อ่า มีมากกว่าหนึ่งคนแน่นอน นะคะ บรรยากาศค่อนข้างดีค่ะ เขาค่อนข้างที่จะเสิร์ฟคุณอะอย่างที่บอกนะคะ คือชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลยนะคะ ถือว่าดี ต่อมาค่ะ เรามาดูคนที่มีคู่แล้ว สำหรับคนที่มีคู่แล้ว บางทีช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกห่างๆจากแฟนหรือว่าสามีหรือภรรยาก็ได้นะคะ เอ่ออาจจะเป็นคนที่ทำงานไกลบ้านหรือว่าอยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าความสัมพันธ์น่ะมันไม่ค่อยได้พูดคุยหรือว่าหยอกล้อได้คุยเล่นกันเลย เพราะว่าเวลาเจอกันปุ๊บก็จะทะเลาะกัน จะพูดกันแต่เรื่องเครียดๆ ดังนั้นให้ปรับเปลี่ยนมูดให้ปรับเปลี่ยนอารมณ์ของคุณนะคะ แล้วบางทีมันจะดีก็ได้ ถึงแม้ว่าจะอยู่ด้วยกันนะคะ แต่คุณก็แอบเหงามากพอสมควร คือคุณคาดหวังชีวิตว่าเฮ้ยทำไมคู่นู้นเขาดีจัง ทำไมคู่นั้นเขาดีจัง แต่ว่าคุณน่ะไม่ปรับเปลี่ยน พฤติกรรมหรือว่าไม่ไม่ปรับทัศนคติกันเลยอะแล้วมันจะดีได้ยังไงนะคะ เปิดไพ่อีกหนึ่งใบค่ะ เพิ่มเติม บางทีอะค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้อง take action นะคะ หันกลับมาดูซิว่าสุดท้ายแล้วว่าปัญหาจริงๆอะมันคืออะไรแล้วลองแก้ดู แล้วนะต้องบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าแก้ช่วงนี้มันมีโอกาสที่จะคลี่คลายได้นะคะ จากไพ่สามใบแรกจากไพ่พลังงานที่เอ้ยคนคนของเรามันได้ดั่งใจนะ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลยนะนะคะ โอเคก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ที่ฟังจนถึงสุดท้าย ถ้าเกิดใครฟังจบคลิปก็ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆ สวัสดีค่ะ